ใช่ไหมครับเชิญครับเชิญตรงนี้ครับเชิญตรงนี้ครับเชิญทางนี้ครับเดี๋ยวนะเอาไปไปทางนู้นครับเชิญครับเชิญเชิญนะครับเชิญครับเชิญ
อันนี้เป็นหมายจับจากศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับร่วมกันเป็นอั้งยี่ ร่วมกันเป็นซ่องโจร ร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
มันจะมีแฟนแฟนหนูที่โดนจับไปแล้ว แล้วก็พี่ชาย
โดนจับเมื่อไหร่
อ่าได้ประมาณสักสองสามเดือนได้แล้วค่ะ
สองสามเดือน
ค่ะประมาณนั้น
พี่ชายใคร
อ่าพี่ชายของของของแฟนค่ะ
พี่ชายของแฟนก็ถูกจับเหมือนกัน
ค่ะ
ข้อหานี้เหมือนกัน
ข้อหา
เราเข้ามาในกระบวนการนี้อย่างไร
เขาให้เบอร์หนูมา
อืม
เขาให้เบอร์หนูมาคือว่าวันนี้จะมีคนอ่าเข้าไปทำงานนะ ไปรับให้หน่อยอะไรเงี้ย คือหนูไม่ได้แบบว่า
คนที่มาเนี่ย
ค่ะเป็น
คือ
คือมันไม่
คนที่มานี่ใคร คนที่
อันนี้หนูหนูยังไม่อ่าคนที่ติดต่อมาใช่ไหมคะคนที่ติดต่อมาอ่าบางทีก็เป็นทางอ่าเขมรมั่ง
ต่อมา ใช่ คนเขมร
ไทยคนไทยด้วยกันมั่งนะคะ
คน คนเขมรเหรอ
ใช่ค่ะ
เราพูดเขมรได้เหรอ
ไม่ได้
เอาแล้วคนเขมรติดต่อเรายังไงอ่ะ
ก็เขาพูดไทยได้
ทำได้หัวเท่าไหร่
อ่าคือของหนูนี่คือ จะมีคนจะมีคนบอกว่า
เอาตัวเราอะเราได้เท่าไหร่
ได้ได้หนึ่งพันบาท
พันเดียว
ค่ะ
แน่ใจ
ค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าพวกนี้ข้ามไปทำอะไรกัน
อ่า
คนไทยอะข้ามไปเขมรไปทำอะไรกัน
คือเขาบอกว่าอ่าเข้าไปทำเป็นแอดมินค่ะเข้าไปทำเป็นแอดมิน
ที่ตำรวจเขามีอะไรสอบถามนิดนึงนะ
เรื่องศึกษาเป็นสาวเป็นไง
ของศาลอ่าอาญาพระโขนงเนี่ยสามสองทับสองห้าหกห้าเนี่ยลงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกห้ามาตรวจค้นบ้านเลขที่หนึ่งหกหกซอยอ่อนนุชเลขที่แปดแขวงเชียงใหม่หมายเดี๋ยวที่จะอ่านเนี่ยไอ้รองกำลังแสดงหมายอ่านให้ฟังเนี่ยเอ่อหมายจับของศาลเอ่อจังหวัดสมุทรปราการหมายจับที่นี้นะ หมายจับนายพงษ์ธนาพิมพา ข้อหาอธิบายแล้วข้อหาอะไรนี่แหละข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่น ร่วมกันเป็นอั้งยี่ ร่วมกันเป็นซ่องโจร ร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และจากเนี้ยเราเราได้พาคนไทยอะจากฝั่งอรัญเนี่ยฝั่งไทยเนี่ยข้ามไปเขมรเนี่ยเคยพาไปไหมถ้าพาไปไปกี่ครั้งได้ค่าจ้างยังไงใครแนะนำอธิบายส่วนเนี้ย
ผมผมไม่เคยพาไปครับมีแต่เขาโทรมา แล้วก็ผมก็ผมก็ถามเขา
อ่า
แล้วเขาก็จะมีคนไปรับอีกทีหนึงครับ
อ่า เขาไปรับนี่หมายถึงไปรับที่ไหน
ส่วนมากเขาจะมีคนไปรับแถวบขสแถวเขาจะรับรับกันเองครับ
บกสอรัญใช่บกสอรัญแล้วทีนี้เราได้ไปรับป่ะ
ผมเคยไปรับครับ
เราเคยไปรับกี่เที่ยว
ผมเคยรับอยู่สองเที่ยว
สองเที่ยวเอ่อสองเที่ยวนี่เมื่อไหร่นะเราไปรับสองเที่ยวเนี่ยประมาณเดือนไหน
ประมาณ
กี่เดือนแล้ว
เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วเดือนที่แล้วก็
ครับแล้วผมก็
มิถุนาสิ เดือนนี้เดือนกรกฎาถูกป่ะวันนี้เป็นที่ยี่สิบแปดเนี่ยมิถุนาประมาณช่วงไหนของเดือน
ใช่ ช่วง
ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือน
ต้นประมาณกลางๆเดือนได้ครับ
ประมาณกลางเดือน เอ่อเดี๋ยวนะไปรับสองครั้งเนี่ยครั้งละกี่คนอะที่บกส
ผมไปครั้งละคนครับสองคนแค่นี้ครับ
ครั้งละคนเหรอ
ครับ
เอ่อช่วงช่วงกลางเดือนมิถุนาเนี่ยรับมาสองคนเหรอ
ใช่ครับครั้งละสอง
รับจากที่บกสอะไรแล้วไปส่ง
ก็ไปส่งให้เขาครับ
ส่งที่ ส่งให้เขาที่ไหน
ทางโรงเกลือครับ แล้วเขาก็จะมีรถต่อไปอีกที
อ๋อคือเราไปส่งที่โรงเกลือ เอาไปปล่อยลงตรงนั้นแล้วก็มีคนมารับเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
รับไปไหน
อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับรับที่ไหน
เราไปส่งเราได้ค่าจ้างยังไง
ผมก็ได้แค่หัวละห้าร้อยหัวละพันแค่นี้
ห้าร้อยรับจากใคร รับจากคนที่เราไปส่งหรือรับจากคนที่ตะบังนี้ หรือรับจากคนอื่น
ตะบัง รับจากคนอื่นครับตะบัง
รับจากตะบังเนี่ยเหรอ
ครับ